สวัสดีค่ะ มีรถสภาพสวยขับดีมากๆ มานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ มือแรกสภาพป้ายแดงใหม่วิ่งแค่ แปดหมื่น กิโลเองนะ Honda Civic เอฟ ซี หนึ่งจุดห้า อาร์ เอส Kyoto คันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ประวัติดีจะได้เต็มนะคะ ส่งเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ขอคนซื้อเงินเดือน สามหมื่น บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ รถสภาพดีมากๆเลยนะคะ ไม่มีอุบัติเหตุไมล์แท้รับประกันให้เลยนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถที่น่าใช้ และก็ขับดีมากๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ รถสวยมากๆเลยนะคะ ไฮโซก็หรูมากๆเลยค่ะคันนี้ Honda Civic เอฟ ซี เครื่องยนต์ พันห้าร้อย รุ่น อาร์ เอส Kyoto ปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังสีดำปรับไฟฟ้านะคะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า ระบบ central lock นะคะ ปุ่ม สตาร์ท ค่ะ Airbag เอ บี เอส กุญแจรีโมท พวงมาลัย multifunction นะคะ ไมล์ แปดหมื่น กิโลแท้ค่ะ แอร์ดิจิตอลนะคะ เครื่องเสียง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ซี ดี นะคะ กล้องส่องถอยนะคะ สภาพดีมากๆเลยนะคะ แอร์แบ็กรอบคันเลยค่ะ ติดฟิล์มพร้อมเลยนะคะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ล้างเลยนะ สภาพเดิมๆเลยนะ ภายในสีดำแนวสปอร์ตดูแลรักษาง่ายด้วยนะคะ น่าใช้สุดๆเลยค่ะ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ประวัติดีจัดได้เต็ม ส่งเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ กว้างนั่งสบายสุดๆเลยค่ะคันนี้ น่าใช้มากๆเลยนะคะ สภาพดีค่ะ ใครกำลังมองหารถสภาพสวยสภาพป้ายแดงเอาไว้ใช้งานนะคะ ไฮโซมากๆเลยนะ ต้องเป็นคันนี้นะคะ น่าใช้มากๆเลยค่ะ เติมน้ำมัน อี แปดห้า ได้ อี ยี่สิบ ได้ด้วยนะคะ เครื่องแรงขับดีค่ะ เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ มาทดลองขับดูได้ค่ะ ลองขับแล้วจะติดใจค่ะคันนี้ เบาะปรับไฟฟ้าก็คู่หน้าอีกต่างหากนะคะ น่าใช้ค่ะ หน้าเครื่องค่ะ เป็นเครื่องยนต์ พันห้าร้อย เบนซินนะคะ สภาพดีมากๆเลยค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ไอ ดี นะคะ มีแอดนำหน้านะคะ แล้วก็ เอ เอ็ม พี หนึ่งศูนย์ นะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ